ค่ะที่เอิงเลือกสอบ IELTS นะคะ เพราะว่าด้วยความที่มีเพื่อนร่วมโครงการครูคืนถิ่นด้วยกันนะคะ ให้ความสนใจกับ IELTS เยอะมากๆ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่สาขาอะไรเงี้ยค่ะ ให้ความรู้ว่า IELTS เนี่ยจะเป็นแบบเป็นข้อสอบที่อยู่ในกรอบมาตรฐานสากลที่ น่าเชื่อถือมากๆเลยที่เราสามารถไว้ใจได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจ IELTS มากๆเลยค่ะ นะคะขออนุญาตเล่าก่อนตอนแรกก็คือเอิงเป็นคนไม่เล่น social network เลยค่ะ แบบไม่รู้อะไรเลยไม่เข้า Facebook เลยนะคะ เล่นเล่นเฉพาะแบบแชทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาคุยกับงานกับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็นานๆทีเข้าไปบ้าง ก็เลยแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรกับเพื่อน ณวันนั้นค่ะคราวนี้เป็นวันที่อบรมครูคืนถิ่นด้วยกัน ก็อยู่กับติ๊กเลยค่ะ ณวันนั้นเป็นวันประกาศผลของติ๊ก moment นั้นคือเอิงก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเอิงคือคนที่เป็นคนเป็นเสียงเอิงเองค่ะเอิงเป็นคนถ่ายให้ติ๊กเอง ก็เลยแบบเห็นความสำเร็จของเพื่อนอ่ะ มันตื้นตันใจด้วยค่ะ เอิงก็มือสั่นไปกับเพื่อนเลยกินข้าวไม่ลงกันทั้งหมดเลยค่ะ อิ่มอิ่มทิพย์ <laughs> ก็เลยแบบว่าเฮ้ยแบบเราเห็นพัฒนาการเพื่อนในวันที่ไปสอบด้วยกันครั้งแรกอะค่ะเอิงเคยสอบ IELTS มาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนั้นเหมือนติวกับพี่ในสาขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มาแบบเป็นศูนย์ ไม่ได้รู้จักกับศูนย์ภาษาลีดในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปสอบกับติ๊ก แล้วตอนนั้นก็คือ fail กันทั้งสองคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ติ๊กอะยังไม่ยอมแพ้เอิงอะปล่อยก่อน ปล่อยเพื่อที่จะแบบ ให้ตัวเองให้เวลากับเวลาฝึกสอนก่อน เพราะว่าภาระที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียนก็ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะให้สิ้นเมษาไปก่อนค่อยสอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วศูนย์ภาษาลีดก็เข้ามาในวันที่พร้อมมากๆเลยค่ะ ในตอนนั้น แบบแม่ติ๊กเห็นคะแนนติ๊กก็คือ พุ่งทะยานจากแบรนด์หนึ่งมาสู่อีกแบรนด์หนึ่งแล้วแบบ up ทุก skill อย่างเงี้ยค่ะเลยแบบเฮ้ยอัศจรรย์มากๆเลยแบบถามติ๊กติ๊กก็ตกมากๆแม่ไม่ต้องดูนี่นะ ติ๊กก็แนะนำรัวๆแล้วก็ให้เข้ากลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ เข้ากลุ่มของศูนย์ภาษาลีด จากนั้นก็หนูก็ทักแชทสมัครสอบเลยค่ะ ตกใจราคามากๆเลยนะคะ แบบ ราคา 2,900 บาท แบบ
ถูกมากเลยใช่ไหม
นี่คือทำการกุศลหรือเปล่า ใช่ค่ะแบบ
<chuckles>
นี่คือทำการกุศลใช่ไหมคือแบบ เฮ้ย 2,900 บาทแล้ว4 skill อะค่ะ แบบฟังพูดอ่านเขียนครบเลย แล้วก็เป็นกับ มีการที่เราที่จะสามารถสนทนากับชาวต่างชาติด้วยอาจารย์ชาวต่างชาติเพื่อให้เราแบบ ไม่ประมาทในวันที่เราไปสอบจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบจริงเหรอแม่ จริงๆเหรอแบบยังไม่เชื่ออย่างเงี้ยค่ะ ติ๊กก็แบบพยายาม เอาคลิปมาให้ดูบ้างแบบแม่จะรู้สึกว่าแม่มาเจอศูนย์ภาษาอังกฤษช้าไปมากๆ แต่ก็ยังไม่ช้าไปนะคะ ยังไม่สายเกินไปยังทันเวลาอยู่ก็เลยแบบ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่มาพบกับภาษาอังกฤษ ค่ะ
โอเค
ข้อสอบที่เอิงเจอมาก็เป็นแบบที่ศูนย์ภาษาลีดได้สอนเราเลยค่ะ เราติวแบบไหนก็คือมีทั้งหมดเลยมี จะว่าแต่ว่าเอิงอ่ะ เป็นคนที่อ่อนในด้านการฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ฟังถ้าสมมติว่าสติหลุดอ่ะก็คือหลุดไปเป็นแผงเลยอะค่ะแบบพยายามอยากมีสติในตรงนี้มากๆเลยอาจารย์สอนดีมากๆเลยนะคะอาจารย์อาก็คือจะให้เทคนิคให้เราแบบจับ keyword นะอะไรตอนเนี้ย ในส่วน แรกอะน้องเอิงไม่ค่อยมีปัญหาค่ะแต่ว่าส่วนที่2 3 4ไปอะเริ่มแบบล้มระเนระนาดเป็นโดมิโนละแล้วก็เลยแบบ ไม่เป็นไรพยายามดึงสติมาใน part อื่นๆที่แบบเป็น writing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ writing ก็ให้เทคนิคว่าให้เราดู keyword นะว่า เวลาเราอ่านจับใจความให้ดู5บรรทัดแรกแล้วก็5บรรทัดสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปอ่านเยอะเลยค่ะซึ่งก็ใช้ได้ผลจริงๆของอาจารย์อาก็สอนดีมากๆเลยค่ะให้เราจับ keyword สำคัญสำคัญต่างๆเพื่อที่ให้เราจะแล้วก็ให้เราแบบเขียนเลคเชอร์ลงไปในกระดาษคำตอบก่อนอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะมาเขียนในกระดาษคำถามเขาเรียกกระดาษคำถามแล้วค่อยมาเขียนในกระดาษคำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูสอบแบบข้อเขียนเนื่องจากไม่มีคอมพิวเตอร์ให้แบบคอมพิวเตอร์มันก็แป้นพิมพ์มันพังอะค่ะก็เลยไม่มีมันซ้อมแล้วมันแบบขัดใจเรานิดนึงก็เลยแบบตัดสินใจสอบแบบเขียนเอา แล้วคราวนี้ก็เลยเหมือนแบบ มาเป็น part reading อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามดึงสติจาก listening ไม่เป็นไรแล้วก็พยายามทำเต็มที่ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเจอ reading ก็ใช้เทคนิคของ O O ค่ะที่เป็นให้เราอ่าน5บรรทัดแรกแล้วก็5บรรทัดสุดท้ายในการแบบจับใจความสำคัญแล้วก็ตอบคำถามก็พยายามทำเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะพยายามให้มีสติมากๆเพราะว่าตอนนั้นแบบอุณหภูมิห้องก็เย็นสถานการณ์ก็กดดันน้องเอิงนั่งแบบแถวหน้าๆเลยอะค่ะหน้าแบบ มันก็ประหม่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการสอบครั้งที่2แต่ว่าครั้งนี้เหมือน feel แบบ เหมือนเรามั่นใจมาแบบมั่นใจว่าผ่านแน่นอนอะไรเงี้ยเราได้ความรู้เราได้วิชามารมาจากศูนย์ภาษาอังกฤษเยอะมากๆเลยมันผ่านแน่ๆเนี่ยแต่ว่าณตอนนั้นก็ยังแบบประหม่าอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วน part writing ก็ตอนแรกถอดใจแล้วนะคะว่าคิดว่า part นี้น่าจะได้น้อยมากๆเพราะว่าน้องเอิงทำไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่า เอาเวลาเนี่ยไปลงกับส่วนที่2เยอะมากๆเลยเพราะว่าต้องใช้250คำเนี่ยค่ะน้องเอิงก็กว่าจะจับทิศจับทางได้ ก็พยายามใช้เทคนิคจากอาจารย์กุ้งที่สอนเราเลยค่ะว่า อาจารย์จะไม่เน้นให้จำนะคะอาจารย์จะให้เรานำไปปรับใช้นำไปประยุกต์ใช้หน้างานเลยซึ่งมันก็จริงๆค่ะเพราะว่าถ้าจำไปสถานการณ์จริงก็คือลืมทั้งหมดเลยค่ะที่เราพยายามจำมาทั้งหมดก็คือ blank ไปหมดเอิงก็เลยแบบพยายามตั้งสติว่าอ่ะนึกถึงตอนเราเรียนกับอาจารย์อาจารย์บอกอะไรเราบ้าง อ่ะก็เขียนพยายามใช้คำที่หลากหลายแบบที่ศูนย์ภาษาอังกฤษให้เทคนิคมาเลยค่ะก็ผ่านครั้งที่2ไปคราวนี้มาเป็นส่วนที่1เหลือเวลาแค่15นาทีเองค่ะแบบต้องมานั่งนับคำด้วยว่าได้เท่าไหร่ในตอนนั้นเอิงนับอ่ะ เหลือประมาณ อีก20คำหรือว่า15คำ20คำเนี้ยค่ะกว่าจะครบ150คำแล้วเวลาก็0 1เอ้ย1 0แล้วก็หมดเวลาก็รีบวางดินสอลงเลยเพราะว่าเคยเจอประสบการณ์แบบมีโต๊ะข้างๆอะค่ะเขาเขียนต่อ พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรบกวนให้ลบแบบลบเยอะกว่าที่เราเขียนอีกค่ะก็เลยแบบไม่อยากเป็นแบบนั้นก็เลยรีบวางแบบศูนย์ปุ๊บโยนดินสอทิ้งทันทีเลยแล้วก็แบบเฟลในใจแล้วก็แบบได้มาเล่าให้พี่แบมฟังว่าแบบไม่ทันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังแบบยังติดใจกับช่วงเช้าอยู่แต่ว่า
อืม
ก็ต้องทำใจแล้วก็เพื่อที่จะแบบ สอบพูดในส่วนตอนบ่ายอะค่ะเพราะว่าเป็นคนพูดคนแรก <laughs> เลยแบบเอ๊ะ ก็ตอน ส่วน part พูดอะค่ะก็ดีนะคะดีที่เราได้ พูดคุยกับอาจารย์ชาวต่างชาติมาแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนเราอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่าเราก็ตอบคำถามในส่วนแรกได้แม้คำถามในส่วนที่2 3เราจะทำได้ไม่เท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถเพิ่มคะแนนให้กับเรา พอผลออกมาค่ะแบบมันเกินคาดมากๆเลยนะคะ up skill เอิงทุกขั้นแบบ เพิ่มจากครั้งที่แล้วที่เคยสอบอะค่ะมาทุก ขึ้นทุก skill เลยอะค่ะ
อืม
อันดับแรกนะคะต้องมาสมัครกับศูนย์ภาษาลีดค่ะเพื่อที่จะมาติวนะคะคุณจะได้ เขาเรียกอะไรบริการทุกระดับประทับใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แม้สอบผ่านแล้วก็ยังดูแลดีเราแบบ เปรียบดั่งครอบครัวเลยจริงๆค่ะแบบ
อืม
วันแรกดูแลดียังไงวัน แบบจนถึงวันนี้แม้จะสอบผ่านแล้วก็ยังดูแลเราอยู่ถามเราว่าเป็นยังไงบ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดีมากๆเลยในราคาแค่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะแบบครบทั้ง4 skill เลยก็คือแบบจะไม่รู้สึกเสียใจเลยค่ะที่ เราจะเสียใจมากกว่าถ้าเราไม่มาลงติวกับศูนย์ภาษาลีด
โอ้
ค่ะเพราะว่า
โห
เป็นจริงๆนะคะแบบเอิงยังแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเอิงไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเอิงไม่เล่นโซเชียลเลยเอิงทำไมไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแม้วันที่เราจะไม่ว่างค่ะพยายามทำตัวเองให้ว่างใน10วันที่เขาลงคอร์สให้เรานะคะเพราะว่า เอิงจำได้ว่าวันนั้นวันแรกที่ได้เริ่มเรียนเลยอะกำลังเดินทางกลับมาจากเที่ยวอยู่เลยนั่งอยู่บนรถอย่างเงี้ยค่ะแบบแต่ว่าในความรู้สึกคือไม่อยากพลาดสักคลาสเดียวของอาจารย์เลยก็เลยเรียนไปด้วยเมารถแค่ไหนก็เรียนแต่ว่ายังอุ่นใจนะคะเพราะว่ามีการติวย้อนหลังด้วยเพราะว่า พี่ๆจะอัดวิดีโอไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถสอบถามได้แล้วประทับใจตรงการบ้าน writing อะค่ะแบบพี่ๆอาจารย์แบบตรวจให้ละเอียดยิบแม้คำเติม s ไม่เติม s อะไรเงี้ยแบบแม้แต่คำที่แบบเล็กๆน้อยๆอะคือแบบนี่คือประทับใจแบบปลื้มปิ่มมากๆเลยจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้พยายามเข้าติวให้ครบทุกวันแล้วก็ หมั่นฝึกบ่อยๆแม้ว่าหลังคอร์สติวอะเราจะไม่มีเวลาแล้วแต่10วันที่เราติวอะค่ะเราถือว่าเราได้ความรู้ที่อัดแน่นมากๆเลยเอิงเป็นอีกคนนึงค่ะที่ไม่ค่อยมีเวลาติวย้อนหลังเท่าไหร่แบบอาจจะมีเกเรไม่ค่อยส่งการบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย แต่ก็แบบได้รับความรู้จากตรงนั้นมาเต็มๆจนทำให้สอบผ่านในวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะ ให้เตรียมตัวแล้วก็พยายามไม่ต้องเครียดค่ะก็ถ้าเราเครียดก็พยายามทำให้ผ่อนคลายแล้วก็ออกไปข้างนอกบ้างพบปะผู้คนบ้างแบบถ้าอยู่คนเดียวมันก็อาจจะฟุ้งซ่านเนาะเหมือนตอนที่น้องเอิงรอแบบผลอย่างเงี้ยก็แบบ
ใช่
มันกระวนกระวายใจอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีพี่ๆที่แบบคอยถามตลอดแม้ก่อนจะสอบอะค่ะพี่ๆก็ทักมาถามว่าเป็นยังไงบ้างขอให้กำลังใจนะแบบแค่นี้ก็คือแบบ ได้ energy เต็มเปี่ยมแล้ว